สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วนะครับ ก็วันที่คลิปนี้ลงน่าจะเป็นวันหยุดวันสุดท้ายของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ อากาศก็น่าจะร้อนละอุเหมือนเดิมเหมือนทุกวันเหมือนเหมือนเคยนะครับ ประเทศไทยมันช่างร้อนเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้ช่วงลองเล่น deck ของเราถือโอกาสที่โอกาสมันร้อนร้อนแบบเนี้ย เรามาเล่น deck ธาตุไฟให้มันยิ่งร้อนขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะครับ ซึ่ง deck ธาตุไฟที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ต้องบอกว่าเคยเป็นด็อป top meta เหมือนกันนะครับ จากแพ็คแรกสุดเลย ทุกคนน่าจะพอเดาออกเนาะว่าผมจะเล่น deck อะไร ผมพูดถึง deck อะไรเนาะ deck ที่ผมจะมาลองเล่นในวันนี้นะครับก็จะเป็น deck Lizardon อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เป็น deck Lizardon ยุคดุกบึกเบิกบุกเบิกเลยนะครับ เป็น Lizardon จากแพ็คแรกนะครับ เนื่องจากว่าใน meta ตอนนี้โปเกมอนหลายๆตัวนะครับ มี เอช พี ที่สูงนะครับ เราจึงต้องพึ่ง Lizardon ที่มี damage ถึง สองร้อย damage ในการ one hit ตัวของอีกฝ่ายนะครับ ซึ่ง meta เนี้ย Lizardon อี เอ็กซ์ สามารถกลับมาเป็นที่นิยมได้อีกครั้งเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ deck ที่เป็น anti meta ในตอนนี้ก็คือ deck เจ้ามาสเคอร์เนียที่เป็นธาตุพืชเนาะ ก็จะแพ้ deck ธาตุไฟอย่าง Lizardon นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ deck Lizardon อี เอ็กซ์ กันเนาะว่าถูกปรับเปลี่ยนไปจากเดิมมากมายแค่ไหนนะครับ โอเค และนี่ก็คือหน้าตาของ deck Lizardon อี เอ็กซ์ ที่ถูกปรับใหม่มาให้เข้ากับ meta ในตอนนี้นะ จริงๆก็ไม่ได้ปรับเยอะนะครับ จะเปลี่ยนแค่อ่า ฮิโตคังเงะกับลิซาโด แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเจ้านามจาโมขึ้นมากันมือเน่านิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูการ์ดโปเกมอนกันเลยว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ การ์ดใบแรกนะครับ ก็จะเป็นเจ้าฮิโตคังเงะนะครับ ตัวนี้จะเป็นฮิโตคังเงะจากแพ็คใหม่เนาะ Shining Livery เนาะ ตัวนี้จะดีกว่าตัวเก่านะครับ ตัวเก่าจะต้องเสีย Energy นะครับ หลังจากโจมตี แต่ตัวนี้สามารถตีได้เลยโดยที่ไม่เสีย Energy นะครับก็ฮิโตคังเงะตัวนี้มี เอช พี อยู่ที่ หกสิบ เนาะ มีท่าโจมตีชื่อว่า Combustion นะครับ ใช้ หนึ่ง Energy โจมตี ยี่สิบ damage ครับผม ฮิโตคังเงะก็ใส่ไป สอง ใบเลยนะครับ ตัวถัดไปก็เป็นริซาโดะนะครับ ริซาโดะก็เป็นริซาโดะจากแพ็คใหม่เหมือนกัน มี เอช พี อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ มีท่าโจมตีชื่อว่า Combustion เหมือนกับฮิโตคังเงะเลย แต่ตัวนี้ใช้ สอง Energy นะครับ ทำ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ damage ครับผม ลิซาโดก็ใส่ไป สอง ใบเลยนะครับ ใบถัดไปก็จะเป็นพระเอกของ deck นี้เนาะก็จะเป็นเจ้า Lizardon อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ เจ้า Lizardon อี เอ็กซ์ ตัวนี้จะเป็นตัวจากแพ็คแรกนะครับ เพราะว่าตีแรงกว่าแพ็คใหม่เนาะตัวแพ็คใหม่จะอาศัยการเล่นเองเนาะแต่ตัวนี้ต้องเล่นคู่กับ Fire อี เอ็กซ์ นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มีท่าโจมตี สอง ท่านะครับ ท่าแรกจะเป็นชื่อว่า Slash เนาะใช้ สาม Energy โจมตี หกสิบ damage นะครับ ส่วนท่าที่ สอง ก็คือ Crimson Storm สุดรุนแรงนะครับ ใช้ สี่ Energy โจมตี สองร้อย damage แล้วก็มีข้อเสียก็คือต้องถอด Energy ธาตุไฟ สอง เม็ดนะครับ หลังจากโจมตีเนาะท่านี้ สองร้อย damage สามารถ one hit โปเกมอนทุกตัวในเกมนี้ได้เลยนะครับ ยกเว้นตัวที่ติด Giant Cape เนาะจะมีบางตัวที่ติด Giant Cape แล้วรอดไปได้นะครับ โอเค Lizardon อี เอ็กซ์ ก็ใส่ไป สอง ใบนะครับ นี่ สอง ใบเนาะแล้วก็ตัวถัดไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ผมเรียกว่าเป็นนางเอกของ deck นี้เลยแล้วกันเนาะว่ามันต้องเล่นคู่กับลิซาดอนนะครับ ก็คือเจ้า Fire อี เอ็กซ์ นั่นเอง เจ้า Fire อี เอ็กซ์ ก็มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ มีท่าโจมตี สอง ท่านะครับ ท่าแรกก็จะเป็นท่าหากินของตัวนี้เลยเนาะ Inferno Dance ครับ ใช้ หนึ่ง Energy นะครับ จะทำการทอยเหรียญ สาม ครั้ง ถ้าเกิดว่าออกหัวก็จะติด Energy ให้กับโปเกมอนธาตุไฟฝั่งเราได้เลยนะครับ ก็ถ้าออกหัว สาม ครั้งก็สามารถติด Energy ได้ถึง สาม Energy เลยนะ แล้วก็มีท่าโจมตีชื่อว่า Heat Blast นะครับ ใช้ สาม Energy โจมตี เจ็ดสิบ Damage ครับ Fire ก็ใส่ไป สอง ใบเหมือนกันเนาะ การ์ดโปเกมอนก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีฮิโตคังเงะสองใบ ลิซาโดสองใบ ลิซาดอนสองใบ แล้วก็ Fire สองใบครับ ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดไอเทมกับการ์ด support นะครับ ซึ่งการ์ดไอเทมกับการ์ด support จริงๆ ก็ใส่ตามความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของผมก็จะมีตามนี้เนาะ ก็จะมี X Speed หนึ่งใบ โปเกบอลสองใบ โปเกมอน Communication สองใบนะครับ Giant Cape สองใบเนาะ แล้วก็ศาสตราจารย์ออคิดสองใบ Leaf สองใบ แล้วก็นำจัมโบ้หนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น deck list ไว้ให้ด้านขวามือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอา deck ลิซาดอนไปลุย rank match กันเนาะว่าจะสู้กับ deck meta ในตอนนี้ได้หรือเปล่านะครับลิซาดอนโอเค เจอละ ไปเริ่มกันเลยครับ โรวันเนาะ เราได้เริ่มทีหลังครับ เริ่มทีหลังก็โอเคกว่านะครับ เจอ deck ธาตุเหล็ก มีโอกาสที่จะเป็น เดียก้ากับอาเซอุสเนาะ หรือไม่ก็เดียก้ากับเจ้าตัวค้อนตัวใหม่นะครับ เป็นได้หลายทางเลย เราลงให้หมดไปเลยนะครับ แล้วก็จบ turn ไปเลย เขาเปิดมาด้วยเดียก้านะครับ ต้องบอกว่า deck เดียก้านี่เราจะเข้าทางเรานะ เพราะว่าเดียก้าเขาแพ้ไฟนะครับ ตัวธาตุเหล็กจะแพ้ธาตุไฟ เขาใช้ศาสตราจารย์ออคิดจั่วการ์ดไปสองใบนะครับ ดูกันว่าเขาจะลงโปเกมอนอะไรที่แผงหลังเนาะ ติด Rocky Helmet นะครับ ยังไม่ลงแผงหลังเราได้ X Speed มาแบบนี้เราใช้โปเกบอลไปเลยแล้วกัน เก็บไว้บนมือก่อนนะครับ ยังไม่ต้องลงเนาะ เผื่อว่าเราจะจั่วได้โปเกมอน Communication เนาะ ก็ติดจี้ให้กับ Fire แล้วก็ Inferno Dance ไปเลย ทอยเหรียญนะครับ ก้อย ก้อย แล้วก็ก้อยนะครับ ดวงผมนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ ใครจะดวงดีเท่าผมอีกไม่มีหรอกบนโลกใบนี้ เขายังไม่ลงโปเกมอนที่แผงหลังนะครับ โอเค ได้ออคิดมาเนาะ จั่วการ์ดไปเลย ได้ออคิดหนึ่งใบกับโปเกบอลอีกหนึ่งใบนะครับ โปเกบอลเราใช้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า อ่า basic โปเกมอนเรามีแค่สี่ตัวนะ ตอนนี้ก็ครบละ เราติดจี้ให้กับฮิโตคังเงะไปเนาะ แล้วก็ Inferno Dance อีกสักหนึ่งรอบ หนึ่งหัวครับตานี้ หนึ่งหัว ค่อยๆเติบโตนะ ฮิโตคังเงะคง ตอนนี้ดิโอก้าเขาจะตีได้แล้วนะครับ แล้วก็ลงเป็นอาเซอุสนะครับ deck เป็น deck เดียก้ากับอาเซอุสนะครับ ก็เป็น deck ที่ถือว่า top meta เหมือนกันนะ คู่ขี้สูสีดูดีไหมครับ กิราติน่าเอ็กนะครับ แล้วก็เชมีนเนาะ ล่างดอกตูม โอเค ได้ลิซาโดมาครับ แปลงร่างลิซาโดเลย แล้วก็ติดจี้ให้กับลิซาโดไป จากนั้นใช้ออคิดนะครับ จั่วการ์ดสองใบ ชึบชึบ ได้นำเจ้าโมกกับเจนเครปมานะ เรามีเจนเครปสองใบนะ แล้วเราก็ Inferno Dance ไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ก้อยหัวแล้วก็หัวนะครับ โอเค เดี๋ยวตาหน้าถ้าเราจั่วไม่ได้ลิซาดอนผมจะใช้นำจาโมนะ ติด Giant Cape แล้วก็ใช้นำจาโมไป เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า เขาใช้ลีฟเลยนะครับ เขากะจะฆ่าเราเลยนะ เพราะว่าเขามีโปเกมอนที่เบนซ์สองตัวนะ เขาจะฆ่าไฟเยอร์เราได้เลย เราพลาดตรงที่ไม่ติด Giant Cape ลงไฟเยอร์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะจั่วได้ลิซาดอนหรือเปล่า ได้ลิซาโดมาแทนนะ โปเกมอนคอมมูนิเคชันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ผมจะติด Giant Cape ให้กับไฟเยอร์ไปก่อนนะ เผื่อเอา safe เอา safe safe ไป แล้วก็อาจจะใช้น้ำจัมโบไปเลย ลิซาดอนเอ๋ยจงออกมา ได้ลีฟนะครับ โปเกมอนคอมมู โอเค ได้ลิซาดอนนะครับ แต่ว่าเราไม่มี X Speed อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ Inferno Dance ไปเลยครับ โอ้โห ที่สุดของความดวงดีต้องผมคนนี้นั่นเอง ก็ลงอาเซอุสมาอีกหนึ่งตัวนะ ตอนนี้อาเซอุสตีด้วย หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ปุ้มเข้ามา แต่น่าถ้าเขามีไซรัสหรือซาวิน่าเราก็แพ้อยู่ดีนะ แต่เราก็ต้องสู้อยู่ดีนะครับ สู้ขาดใจนะ แต่โอกาสที่เขาจะมีไซรัสหรือซาวิน่าก็สูงอยู่เหมือนกันเนาะ โอกาสแพ้เราก็เยอะอยู่ ไปเลยครับ คิมสันสตรอม แต่นี้ทำได้แค่ลุ้นนะครับว่าเขาจะมีไซรัสหรือซาวิน่าหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ยอมแพ้แสดงว่าเขามีนะครับ แล้วเขามีจริงๆด้วยเนาะ เราแพ้ไปนะครับ แต่นี้ไม่เป็นไรเนาะ โอเค พ่ายแพ้ไปนะครับ ดวงเราแย่นิดหน่อยนะที่เราจั่วไม่ได้ลิซาดอนตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ทอยเหรียญไม่ออกเลย ถึงเราทอยเหรียญออกเราไม่ได้ลิซาดอนเราก็แพ้อยู่ดีนะครับ ข้อเสียของเด็กสามล่างเนาะ เป็นปกติอยู่แล้วครับ ก็ต้องทำใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตาที่สองกันเลย ซาวเวฟนะครับ เฮ้ย หลังการ์ดลิซาดอนเหรอ โอเค เราได้เริ่มทีหลังนะครับ เจอเด็กพืช คิดว่าเป็นมาสคเนียนะครับ มาสคเนียจริงๆด้วยนะครับ มาสคเนียตอนนี้จะมี เอ่อ ที่เห็นเห็นกันเนาะ ก็จะมีสามคอมโบนะครับ มาสคเนียกับมะพร้าว มาสคเนียกับเจ้าคานิวานะครับ แล้วก็มาสคเนียกับสเปียร์ ซึ่งเก่งหมดเลยนะ ทั้งสามตัว จริงๆเราก็แอบจะแพ้ทางเหมือนกันนะ เพราะเราเป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับ art นี้สวยดีเนาะ เป็น art จากการเติม premium pack นะครับ ใครยังไม่ได้เติมก็ไปเติมกัน ผมไม่ยังไม่ได้เติมเลยนะ ใช้เป็นโปเกบอลนะครับ ชึบ ได้ไฟเยอร์มา แล้วก็ออคิดนะครับ โปเกมอนอีกใบ เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบลง เอ้ย ไฟเยอร์ลงไปเลยก็ได้ Inferno Dance ครับผม หนึ่งหัวครับ สองหัว แล้วได้สองหัวนะ ตอนนี้ถือว่าโอเคนะ เขาจะแปลงร่างหรือเปล่า ไม่แปลงนะครับ ใช้ Cry for Help นะครับ เลือกการ์ดโปเกมอนธาตุพืชขึ้นมือได้หนึ่งใบ ไม่ได้เลือกนะครับ สุ่ม เราได้เจนเครปมา แล้วก็ใช้ออคิดเลย ชึบชึบดิสโดมาแล้ว ติดเสื้อไปเลยนะ อันนี้ผมว่าเราติดจี้ไปเลย ตาหน้าเราตีเขาเลยนะ ถ้าเขาแปลงร่างเราก็ตีเขาได้อยู่ดีนะ หนึ่งหัวครับ สองหัว แล้วสามหัว ได้สองนะ แต่โอเคอยู่นะครับ ไม่แย่เท่าไหร่ เดี๋ยวตาหน้าติดจี้แล้วตีได้เลย เดี๋ยวเขาแปลงร่างก็ตายอยู่ดีนะ อ๋อ เขาเลือกที่จะแปลงร่างตัวหลังนะครับ ถ้าเราจุดได้ซามิน่าผมใช้เลย อ๋อ เขาแปลงร่างสองตัว ตีไหม คิดว่าตีนะ ยังไงก็ตี <laughs> เพราะติดจี้แล้ว โอเค เราได้รีฟมาแบบนี้ เอ๊ะ นำจะโบดีไหมนำจัมโบไปสักรอบไป ชึบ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  โปเกมอนคอม เอ็กซ์ปีด ลีฟ ลิซาดอน โอเค แต่ยังไม่ต้องใช้ ไม่ต้องรีบใช้ลิซาดอนตีนะครับ ใช้ ไฟเยอร์ตีก่อนได้ตอนนี้ถ้าเขาแปลงร่างมาสคาเนียเขาก็ตีเราไม่ได้นะ จี้เขายังไม่พอตีนะครับ แปลงร่างมาแล้ว ถ้าเขาไม่ลงแผงหลังผมสลับลิซาดอนยิงชนะเลยนะ ยังไงก็ต้องสลับลิซาดอนยิงนะครับ เพราะเราฆ่าแมวไปสองตัวเราก็เล่นง่ายแล้ว โอเค เขาไม่ เขาไม่ลงโปเกมอนแผงหลังเราก็ชนะเลยนะ ใช้ลีฟแล้วก็เอาลิซาดอนไปคิมสันสตอมใส่ คริมสันสตอมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ชนะไปเห็นไหมครับว่า deck ลิซาดอนเนาะด้วยความที่เป็นธาตุไฟนะครับ ก็จะสู้กับ deck อ่ามาสคาเนียที่เป็นธาตุพืชได้ดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนเล่น deck มาสคาเนียก็เยอะเหมือนกัน มันเป็น deck counter meta ที่เก่งมากๆครับ เราก็เลยต้องทำ deck counter counter meta มาอีกรอบหนึ่งเนาะอ่าอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราได้เริ่มก่อนนะ เจอ deck ดาร์คไรกับกิราติน่าแน่ๆนะครับ ลงการ์ดขอบลุงของเราไปเนาะ แล้วก็จบ turn Stars Battle เอ๊ะ เป็นดาร์คไรมานิวรานะครับ เป็น deck ที่เก่งนะครับ deck นี้ แต่ damage อาจจะน้อยนิดนึง ใช้ออคิดไปเลยนะ โอ้ได้ลิซาดอนมาแล้วนะ ได้สองตัว แต่ว่าจะได้ลิซาโดหรือเปล่า โอ้โห โปเกบอลสีทอง อยากได้จังเลยนะครับผมยังไม่ได้เลยนะ โปเกบอลทองอะ อยากได้สักสองใบ เขาติดจี้ให้กับสนิโซ เอาโทษทีนะน้อง ศูนย์ damage นะครับ ลงไหม ไม่ต้องลงก็ได้นะครับ ลงตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ Inferno Dance ครับผม ได้แค่หัวเดียว โอ้ย ต้องบอกว่าเราจะแพ้ทาง deck นี้นะ เพราะว่า deck นี้เป็น deck ที่ตีได้เร็วแล้วก็แรงนะครับ เจ้ามานิวราเยกอะ แล้วเราเป็น deck ที่ตั้งช้าด้วย มันจะเสียเปรียบนะครับ แพ้ทางต้องพูดว่าแพ้ทาง มาแล้วนะ มานิวรา เอ็กซ์ turn หน้าเราตายเลยนะ turn นี้ตีได้เจ็ดสิบเลยแต่นี้ต้องจั่วได้ อ่า ลิซาโดนะครับ โอเค นี่เรายอมทิ้งนะ ยอมทิ้ง ไฟเยอร์นะครับ ขอสองหัว โอเคครับ บอกเลยว่าเรามีโอกาสชนะนะครับ เขาจะมีนำจัมโบหรือว่ามาในการสลับมือเราหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะ ไฟเยอร์เราตายไป แต่ว่า ริซาดอนเราพร้อมที่จะยิงแล้วนะครับ เราจะปิดฉากด้วย ริซาดอน Immersive เลย ติดจี้นะครับ แล้วก็ Crimson Storm ต้องบอกว่า deck เขาไม่มีตัวไหนที่จะมา one shot ลิซาดอนเราได้ครับ หรือแม้แต่ one shot ไฟเยอร์ก็ทำไม่ได้นะครับ อย่างมากจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะ ถ้าเขามี rest มาจาก แปดสิบ เนาะ แล้วก็บวก rest อีก ยี่สิบ เนาะ แล้วก็ ability อีก ยี่สิบ จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ damage นะครับ ก็ยังไม่เพียงพอในการ ตี เอ้ย แต่เขามี โอ้ เสียใจด้วยนะครับ เขาใช้แก การ์ดแก๊งล็อกเก็ตเนาะ จะทำการตัด Energy นะครับ คล้ายๆคาซึมิ แต่ว่าเป็นสลับด้านกัน คาซึมิจะเป็นทอยแล้วติดจี้ แต่อันนี้จะเป็นทอยแล้วตัดจี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิดฉากไปอย่างสวยงามด้วย Crimson Storm เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ ตานี้เป็นยังไงกันบ้างครับ deck Lizardon อี เอ็กซ์ deck เก่าที่กลับมาเป็น meta กลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่ง ผมว่ามันยังเก่งมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่ damage มันรุนแรง แล้วก็ one shot ได้ทุกตัว แล้วก็เลือดที่เยอะนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ไม่โดน one shot ด้วยนะครับ ทำให้เหมาะกับ meta นี้มากๆนะครับ meta ที่เล่นช้าๆแบบนี้ ลิซาดอนกินเรียบครับผม ก็ใครมี Lizardon อี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ลองไปจัดการ์ดเล่นกันดูได้นะครับ ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของผมไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน สวัสดีครับ